สวัสดีค่ะอาจจะมาปล่อยเลขลอตเตอรี่นะคะ อะไรไม่เข้าฉีกทิ้งให้หมด ลอตเตอรี่ เอามาทุกคนค่ะกดแชร์
มีไม่น่าจะ18คิวแล้วนะครับ
ปล่อยเลขลอตเตอรี่ก่อนนะคะลอตเตอรี่ใครซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อนะคะหาซื้อลอตเตอรี่กันในเลขชอบส่วนตัวนะไม่ได้แบบ เป็นความฝันเก่านั่นแหละแต่คือเอาเลข2ตัวมาใส่เป็นความฝันเจ๊ฟันฝัน เอาความฝันล่าสุดอะค่ะเอามาใส่แค่นั้นเองเพราะว่าก็มันยังไม่ออก นะคะมาทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมากดแชร์ค่ะ นะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่เอานะเดี๋ยวจะไปให้เลขท้าย2ตัวแล้วก็ เลข3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะคะก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาเนาะ นะคะ ก็แล้วแต่ใครจะซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจคือเอาตรงเจ๊ให้ลอตเตอรี่แต่ใครจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ แต่คือเจ๊จะไปซื้อลอตเตอรี่ ขอ อ่ะมาทุกคนค่ะกดแชร์ค่ะ กดแชร์ กดแชร์ค่ะ ฮานอยไม่น่ารักเลยช่วงเนี้ยจริงๆฮานอยแบบไม่ค่อยน่ารักเลยอ่ะถ้าเดี๋ยวเจ๊จะลองดูถ้าพรุ่งนี้ยังหลุดอยู่
เออ
จะพักให้ดีไหม
โหลเลยว่าไง
แต่ทุกคนก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอีก ฮานอยไม่ค่อยน่ารักเลยช่วงนี้ ไม่เข้าเลยฮานอย นะคะ ขออภัยกับฮานอยวันนี้ด้วยนะคะขออภัยกับฮานอยวันนี้ด้วยเด้อ
หมาแหละ
ไม่มาเลยฮานอย ช่วงนี้นะคะ วันที่1กันยายน64 ลอตเตอรี่นะคะก็ลองไปหาซื้อเอาลองดูเนาะ นะคะเผื่อใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเจ๊จะให้2ตัว1หาง3ตัว1หาง3ตัวเอาไว้ซื้อ3ตัวท้าย 3ตัว
ตัวมาสิ
<coughs> เอาไปซื้อ3ตัวท้าย3ตัวหน้าก็ได้
เวฟผม เกียร์แล้วนะใน
แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวฮานอยนะจะลองดู ถ้าพรุ่งนี้ยังหลุดอยู่
เย็นนี้ใครจะไปไล่เกียวเนี่ย
จะพักให้ดีป่าวะ หรือว่าก็ให้ไป ทุกคนว่าไงฮานอย
เดี๋ยวพี่เองก็ได้พี่รับจบแล้ว
มันไม่เข้าเลยอ่ะช่วงเนี้ย 3-4 วันแล้วเนี่ย นะคะ ไม่เข้าจริงๆฮานอยช่วงนี้แบบไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลยไม่เข้าเลยเจ๊ก็คิดสูตรปกตินะสูตรเดิม หรือว่าต้องเปลี่ยนสูตรใหม่แต่มันก็4 วันแล้วนะ 3-4 วันแล้วนะฮานอย เดี๋ยวจะลองดูถ้าพรุ่งนี้ฮานอยยังหลุดอยู่
โอ้โหสภาพ
ปกติรูดฟันต้องมาเดี๋ยวนี้คือรูดฟันไม่ค่อยมา กำลังคิดอยู่ว่าถ้าฮานอยยังหลุดติดต่อกันขนาดนี้ก็คือ
โอ้โหอย่างคม
พักให้ไหม หรือเอาไงดีวะ จะหาวิธีกัน
มาเนี่ยสามลูกแล้วเฮ้ย
ฉันจะเอาไงกันน้องหน่อยดีนะ
เกียร์เดิน
อามาทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ
ใครไปช่วยพี่เฟิร์นได้ดิ
วันนี้เจ๊จะปล่อยเลขลอตเตอรี่นะคะเลขลอตเตอรี่
7 1เดี๋ยวนะพี่เฟิร์น จะเดินนะพี่เฟิร์น โอ้โหมันมีตัวนั่นมา ก็แอบไว้ก่อน โอ้ยยิงไม่ได้เลย
สองตัวท้ายแล้วก็3ตัวหน้า3ตัวหลัง ใครจะซื้อแบบไหนก็ได้นะคะจะซื้อ3ตัวหน้า3ตัวหลัง2ตัวท้ายอะไรก็ได้นะคะ ปล่อย2ตัว1หาง3ตัว1หางนะคะ เลขชอบ 1,000 คนดู ปล่อยเลขลอตเตอรี่นะคะ2ตัว1หาง3ตัว1หางจ้า ใครพร้อมแล้วบ้างคะ ขออภัยกับแนวทางฮานอยของเจ๊วันนี้ด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พี่ฮานอยไม่ค่อยน่ารักเลยพักนี้นะคะ ไม่เป็นนะ ใครอยากซื้อลอตเตอรี่ก็ลองไปซื้อหาซื้อดูนะเจ๊ก็ไม่ได้คนเอาตรงทุกคนเจ๊ไม่ได้คนเก่งคนแม่นอะไรขนาดนั้นหรอกอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของเจ๊ ช่วงนี้ก็ได้อาจจะขึ้นอาจดวงอาจจะขึ้นเลยพาทุกคนดวงดีไปด้วย ไหนๆก็คนดูเยอะละ ช่วงนี้ คนเรามันมีขึ้นมีลงหมดทุกคน คนเรามีขึ้นมีลงมีดังมีสี่ต้องมา งวดที่สี่ต้องมาค่ะ เจ๊แค่มั่นใจอย่างเงี้ยแหละ ถ้าดวงบุญ ถ้าบุญบารมีเจ๊ยังมีอยู่นะงวดที่สี่ต้องมาง่ายๆแค่นั้นจบ มันขึ้นอยู่ที่ดวงค่ะถ้าดวงเจ๊ขึ้นอยู่บุญบารมีเจ๊ยังมีอยู่มันต้องมา แต่ถ้าไม่มาแสดงว่า ก็ได้แค่นี้ ทุกคนจะพอใจหรือไม่พอใจอันนี้แล้วแต่คนเพราะตอนนี้ทุกคนมีความหวังกับเจมาก ทุกคนมีความหวังกับสายด่วนของเจ้นุ๊กมาก 26,000 คนเจให้ทั้ง 26,000 คนเลย ทุกคนล้วนแล้วมีแต่ความหวัง เจเข้าใจทุกคนนะคะตอนนี้สถานการณ์โควิดเนาะ บางคนหาเช้ากินค่ำตีเอานะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเจไม่ได้คนเก่งคนแม่นอะไรนะขอพูดอีกรอบหนึ่ง ใครอยากตามตามถ้าดวงเราหนุนนำกัน ทุกคนก็ยังไงก็มีโชคกับเจ เพราะเจก็ทำให้เห็นไปแล้วถึง3งวด เจ้นุ๊กทำให้ทุกคนเห็นไปแล้ว3งวดติด ใครจะพอใจหรือไม่พอใจแล้วแต่เพราะเจทำได้แล้ว
ไม่มีรถมาหลัง ตัวเดียวเองนะ